สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะมัดรวมสี่นอยในงวดของวันที่ สิบเก้า นะคะเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะวันนี้น้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันก่อนไปรับชมนะคะก็ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะมาแบ่งปันนะคะพี่ๆเนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะน้องแอดก็แสดงความยินดีด้วยนะคะเมื่อวานนี้ให้เด่นที่หนึ่งกับสองนะคะ ตัวเด่นของเรานะคะมาทั้งสองตัวเลยนะคะเมื่อวานนี้ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะก็ยินดีด้วยนะคะตัวเด่นมาคู่กันด้วยนะคะพี่ๆมาทั้งสูตรหนึ่งเม็ดเดียวแล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ สำหรับเมื่อวานนี้นะคะวิ่งรูดที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวมาสรุปผลนะคะ รอบหน่อยเฉพาะกิจนี้ไม่มานะคะสายวิ่งรูด แต่มาเข้าตารางนะคะตารางมาสามตัวตรงนะคะเจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะมาเข้าตารางนะคะใน หน่วยเฉพาะกิจ แล้วก็สี่เก้านะคะสี่เก้าไม่มีนะคะหลุดไปส่วนรอบพิเศษนะคะศูนย์หกสามกับหกศูนย์ ศูนย์หกสามกับหกศูนย์รอบนี้ก็ยังไม่มานะคะสายรูดวิ่ง เอ่อรอบปกตินะคะเก้าศูนย์สี่แล้วก็ห้าหนึ่งมาแล้วนะคะพี่ตัววิ่งตัวรูดของเรานะคะ รอบปกตินะคะเข้าตารางนะคะศูนย์สี่เลขบนนะคะศูนย์สี่มาในตารางนะคะศูนย์กับสี่เข้าตารางไปนะคะ ส่วนบนนะคะก็มาในสายวิเอ่อสายรูดวิ่งนะคะพี่ เข้าไปที่วิ่งรูดหนึ่ง มาในตัวที่น้องแอดเน้นให้ด้วยนะคะพี่ๆคู่นี้ มาในตัวกลับนะคะเข้าไปที่หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะเด่นหนึ่ง ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะท่านใดที่นำไปวิ่งไปรูดนะคะเข้าไปในหน่วยเฉพาะกิจเลขล่าง ส่วน วี ไอ พี นะคะพี่ๆดู วี ไอ พี นะคะเด้งๆเลยนะคะเมื่อวาน สอง หนึ่ง หนึ่งกับสองเด่นมาคู่กันวิ่งรูดที่หนึ่ง เข้าไปนะคะมาในตัวเน้นด้วยนะคะพี่ๆดู เน้นให้ห้าคู่นะคะเมื่อวานนี้มาในตัวเน้นนะคะในตารางก็เข้าหนึ่งกับสองเพราะว่าในตารางเด่นหนึ่งกับสองมาคู่กันนะคะ แล้วก็หนึ่งห้านะคะพี่หนึ่งห้าห้าหนึ่งมาสองรอบนะคะรอบนี้มาในตรงๆเลยนะคะพี่ๆ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะพี่ๆเมื่อวานวิ่งรูดที่หนึ่งปังมากนะคะ ก็เข้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งแล้วก็สองหนึ่งนะคะมาในตัวเน้นทั้งสองคู่เลยนะคะพี่ๆ เด่นมาคู่กันนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะท่านใดที่ชอบวิ่งรูดนะคะแนะนำสูตรนี้นะคะพี่ๆเดี๋ยวมาชมของวันที่ สิบเก้า นะคะก่อนไปรับชม ก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะแนวทางตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่ๆวันนี้นะคะก็ขอให้ปังๆนะคะท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะน้องแอดฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะพี่ๆจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะจะได้ รับการแจ้งเตือนนะคะเวลาที่น้องแอดลงแนวทางนะคะ ในวันนี้นะคะเด่นของเรานะคะเด่นที่ ศูนย์นะคะ ศูนย์กับ ศูนย์กับ หนึ่งนะคะพี่ๆวันนี้ ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะไม่แน่นะคะหนึ่งอาจจะไหลนะคะพี่แต่น้องแอดให้วิ่งรูดที่ศูนย์นะคะวันนี้ ท่านใดชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะไม่ชอบศูนย์เอาหนึ่งนะคะ นำไปพิจารณาได้นะคะพี่ ส่วนท่านใดไม่ชอบสูตรนี้ก็รอชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่ๆชุดโค้งสุดท้ายนี่ก็จะเป็นตัวเจาะเน้นให้นะคะ เมื่อวานนี้ก็มานะคะชุดโค้งสุดท้ายมาในตัวเน้นตัวเจาะ เพราะว่าเด่นมาคู่กันนะคะสองกับหนึ่งเมื่อวาน ในตารางมีศูนย์มีหนึ่งมีเก้านะคะมีหกมีสาม แล้วก็มีห้านะคะ เด่นที่ศูนย์กับหนึ่งตารางของเรา สูตรนี้นะคะตัวที่น้องแอดชอบคู่แรกนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า แล้วก็ศูนย์หก ศูนย์ห้านะคะพี่ๆตัวเน้นตัวเจาะนะคะก็ตามนี้ท่านใดชื่นชอบอย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับแนวทางวันนี้ปังๆทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ